จมไปหลายเติบไปพี่น้อง มาสาย มาสายบ้างมาช้าบ้าง มาสายแน่มาสายแน่กะ ได้จมได้หยังกันไปแล้วพี่น้องได้จมได้บ้วนกันไปแล้วล่ะ ด่ากันคักเติบอยู่ ด่ากันคักคือเก่า มาสายมาสาบ่มีวินัย สิเป็นเจ้าคนนะคนในจังใดสิเป็นนักร้องนักร้องจังใดก็เจอบอสมีสังขยนาชุดใหญ่ ข่อยไปงานเบิดมือกลับมาบ่ได้งานสักอย่าง ทำไมถึงไม่ได้งานทำไมถึงตื่นสาย อย่าเป็นนักร้องไม่ใช่หรอ อย่าเป็นศิลปินไม่ใช่หรอทำไมถึงตื่นสายอยู่ ข่อยสังขยนาบักคัก สังขยนาคือแบบว่า ทั้งตะบกวกทั้งดึงหัวดึงโอ้ก็จะเป็นคนได้ นี่ไม่ได้พูดหยาบนี่ยินห้องนี่ยินห้องนี่หยาบไปทุกคนเลยพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
ทั้งหยาบทั้งมึน
กายวัฒน์สังค่ะ
ทุกคนเสื้อสวยไหมคะ
เก็บไว้ดีๆแต่ก็หายเด้อ
ใส่เด็กใส่หัวเด้อตัวละ500ผมได้สูเขาปรับแล้วนะ
ทำใส่ไม่ได้ ตัวละ500นะ
ค่าตัวคือสีบอลเหลือเนาะแต่ละงาน
กูอยากเบิ่งเด้ ขึ้นรถช้า500 บาทกูอยากเห็นเด้
นี่น่าจะไม่โดนหักนะเพราะว่าพร้อม
กูก็สิมวนเนี่ยเงินซุบสูป่ะมุน500 500ป่ะ ปรับใหม่บอสบิ๊กปรับใหม่สังคายนาใหม่ ตื่นสายมาช้า ใครไม่พร้อมบายแค่นั้นล่ะ ไม่มีออกชื่อใครแต่ว่าใครไม่พร้อมไม่เห็นใครคือบาย มาช้าคือบายมาสายคือบายตื่นสายคือบาย อันนี้จากน้องดนตรีนะครับ น้องดนตรีนะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ
มันบอกว่ากรณีที่ซักไม่ทันน่ะมันมีเสียงพิธีกรสองตัวขอใส่เราสลับกัน
ตอนนี้พิเศษ คุยกับเขายัง คุยกับพี่เดียวยัง ตัวไปเนี้ยใครมาสายนาทีเดียว500 บาท ใครลืมเสื้อผมปรับ500 บาทแล้วแต่ลูกใครไม่สน ฉันจะปรับ ถ้าเกิดมาจมมาดามันเมื่อยพี่น้องเขาบอกจมแล้วมาสายกับมาที่หลักสกถาเธอก็ฉันปรับ500 บาท มาสายฉันปรับ500 บาท ลืมเสื้อผ้า500 บาท บอมากกับ500 บาทเมื่อนึงมึงเอาที่หลับปรับมือละ1,500มึงจะการมาสายบอ ปกครองคนผมมากพี่น้อง ไปสบายสบายไปว่าเพื่อนเราอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมีกลยุทธ์ในการสอนคนต้องมีหย่อนมีเบามีหนักมีเบา หนักเบาเอาสู้ มีผ่อนมีเบา